และอย่างที่นายกรัฐมนตรีบอกนะคะณวันนี้เนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างหนึ่งสิ่งที่ประชาชนทุกคนทำได้ก็คือสะท้อนผ่านตัวแทนของเรานะคะที่เราเลือกตั้งเข้าไปทำหน้าที่ในสภาเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด จะต้องเสร็จสิ้นก่อนถึงวันที่ ยี่สิบแปด
ก็คือเที่ยงคืนอ่านะคะ
อืม คือจะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องมาพูดคุยกันหยิบยกปัญหาขึ้นมาพูดคุยกันวันนี้ก็เลยมีการประชุมสี่ฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของรัฐบาลสสรัฐบาลสสฝ่ายค้านแล้วก็วุฒิสภาผู้สื่อข่าวบอกว่าการประชุมเนี่ยเคร่งเครียดมากโดยเฉพาะเรื่องของการจัดสรรเวลา
ค่ะ ใช่คือมันสองวันแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้ยินซุ้มเสียงจากคุณชวนแล้วว่าอยากจะให้ใช้เวทีสภาเนี่ยอย่างสร้างสรรค์
สองวันจะทำยังไงเออ ค่ะ
มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อหาข้อยุติหรือว่าอย่างน้อยก็หาหนทางที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาไม่อยากให้ใช้เวทีนี้มาทะเลาะกันหรือว่ามามีคำพูดที่ไม่ดีต่อกันแล้วมันจะไม่สามารถหาหนทางแก้ปัญหาได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ พอทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามว่าตอนนี้เนี่ยมีการประกาศเรียกประชุมสภาหรือยังในส่วนของคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเองนะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงระหว่างการรอหนังสือจากรัฐบาลเพื่อที่จะขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้าค่ะคาดว่าหนังสือจะมาถึงในช่วงเย็นวันนี้จากนั้นก็จะเป็นการออกระเบียบวาระการประชุมซึ่งตอนนี้ก็มีการประชุมสี่ฝ่ายนะคะอย่างที่บอกไปเพิ่งประชุมเสร็จสิ้นไปไม่นาน การพูดคุยของที่ประชุมสี่ฝ่ายเนี่ยเขาจะมีการแบ่งเวลาของการประชุมซึ่งเบื้องต้นจะมีการประชุมกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็อภิปรายยาวกันไปนะคะจนถึงช่วงค่ำส่วนที่ฝ่ายค้านเสนอว่าให้มีการนำยติร่างรัฐธรรมนูญทั้งหกฉบับขึ้นมาพิจารณาในช่วงการประชุมสมัยวิสามัญในชวนมองว่าตอนนี้คณะกรรมาธิการยังไม่ได้ส่งผลการศึกษามาแต่หากส่งมาเมื่อไหร่ก็จะมีการพิจารณาอีกครั้งแล้วก็ต้องไปหารือกับประธานวุฒิสภาก่อนว่าควรจะบรรจุหรือไม่เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งยติถ้าจำกันได้นั่นก็คือร่างของไอลอนะคะที่จะครบกำหนดในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนซึ่งจะต้องแจ้งว่าผู้ใดที่ลงชื่อหรือปฏิเสธก่อนและสามารถที่จะเดินหน้าพิจารณาไปได้ ซึ่งวันนี้เองค่ะก็มีการประชุมของกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็มาแถลงสรุปการประชุมนัดสุดท้ายนะคะในส่วนของนายวิรัตรัตนเศรษฐ์ประธานกรรมกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญก่อนรับหลักการเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหกฉบับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าขอให้กรรมาธิการตรวจสอบความถูกต้องก่อนเสนอประธานรัฐสภาในวันจันทร์หน้าเพื่อให้ที่ประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเนี่ยสามารถหยิบยกขึ้นมาพูดถึงหรือว่าอ้างอิงได้แต่คงไม่ได้มีการหยิบยกขึ้นมาเป็นการพิจารณาเลยนะคะเพราะว่าการพิจารณาเรื่องของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะไปพิจารณาเมื่อเปิดประชุมสภาสมัยสามัญก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป สำหรับเนื้อหาของรายงานของกรรมาธิการเนี่ยค่ะเขาไม่ได้มีการลงมตินะคะว่าจะทำแบบใดจะทำรูปแบบใดแต่เป็นการรวบรวมความคิดเห็นของกรรมาธิการแต่ละคนคนที่เห็นต่างทั้งในส่วนของกรรมาธิการที่เป็นสสแล้วก็สวว่าจะสามารถแก้ไขทั้งฉบับได้หรือไม่หรือควรแก้ไขเป็นรายมาตราและมีการทำประชามติก่อนหรือไม่อันนี้เป็นเพียงการเสนอความคิดเห็นเท่านั้นค่ะ